คนที่สามคือไบรท์
อยากรู้ว่าใครชนะของใครบ้างอะค่ะ
โอ้ ผมผมสงสัยผมสุดท้ายเลยครู
ฮะ ใบคะแนนกูอยู่ที่บ้าน
เอา
ขออยากกินฮะกินบ้างดิ
ไบร์ททำไมเอา
อยากกินช็อกโกแลตอ่ะ
เขาก็อยากกินอ่ะ
หนูว่าหนูชนะของพี่ซันนี่แน่เลย
เขาขอ
มันจะมีบางคนที่ชนะ
แกกินอะไร
เป็นดีที่สุดของคนนู้นของคนนี้ของคนนั้นอะไรอย่างนี้
เอาเหรอ
อะไรดีอ่ะ
ข้าวโพดนะเขาขอข้าวโพด
ข้าวโพดแล้วกัน
ต้มละกัน
ไอ้ไอ้คะแนนตกตอนมาเป็นคนในบ้าน
ค่ะ
ไอ้คะแนนนำในช่วงเป็นคนข้างนอก
คนนอกบ้าน
กินช็อกโกแลตบ้างอ่ะกินบ้างดิเนี่ย
บ้าน พอมาเป็นคนในบ้าน แผ่วครับเขาเรียกว่าแผ่ว
กินช็อกโกแลตบ้างดิเนี่ย
ส้มเหรอ อยากกิน
ข้างบนเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
หยิบมากินก่อนดิเป็นชิ้นๆอ่ะ
เอ้า
ครับ
อะไรคะ
ขอโทษคนเดียวไม่เป็นไรนะ
ทุกคนเลยใช่ไหมหรือว่าแค่ของใครคนเดียว
อ่า
ใครไม่กิน
เออ ตัดใจ
อืมข้าวโพดอร่อยมาก
เอาไหนเมื่อกี้ยังแย่งกันอยู่เลย
มากิน
จริงดิ
ช็อกโกแลต
ไปกินสักหน่อย
อ้าวกินหมดแล้วเหรอ
ไม่ใจแล้วครู แต่มันอ้วนกว่านี้ไม่ไหวแล้วครู
อะไร
หน้าบวมมากครับออก
อะไร
ของใครเนี่ย
กล้อง
เฮ้ยขาสวย
อ๋อ
โลกัด
ขาสวยแล้วครู
ขาสวย
พี่ไบร์ทเอาสิ
ขาสวย
ก็ขาเล็กไง เอากล้อง
โอ้
ไปเดี๋ยวเราย้ายกันไปห้อง voice ดีกว่า
โอ้ยถ้าจะกัดไปครึ่งชิ้นขนาดนี้แล้วก็นะ
อืม
เห็นไหม
แคทหน้าใสมากอ่ะ
แล้วไข่เราหายไปไหนอ่ะ แล้วไข่
หน้าใสมากอ่ะ
แล้วไข่เราหายไปแล้วไข่เราจะอยู่ไงอ่ะ
ผิวหน้า
อืม
อร่อยยัง
ข้างบนคืออะไรกล้วยเหรอ
ไม่รู้
ทำอะไร
กล้วยอบแห้ง
อืม
อืมกล้วยเชื่อมไอ้กล้วย
ทำอะไรเขากินมั่งเวฟอย่างเดียว
ผมก็เวฟตอนเช้าครับส่วนมาก
มีอะไรภาคภูมิใจในการนำเสนอให้เพื่อนๆกิน
เห็นไหม
ไข่เจียวครับคุณรักกินไหมครับ
โอ้โห
<laughs> มันทำไม่ได้เลยคุณรักอยู่ในบ้าน
มันไม่มีอุปกรณ์ว่างั้น
อืมข้าวโพดอร่อยมากจริง
ไหน
พี่ไบร์ท
ต้องลอง
สองชิ้นแล้วนะ
ต้องลอง
อืม
ใบอ้วน
ถ้าน้องแค่จะฟันดำอ่ะ
ธรรมชาตินะ กินยังไงครับพูด
ตอนนี้เหลืออะไรโซ่ที่อยู่ใน
เหลือแค่ไข่ครับ
ที่อยู่ใน หื
ไข่ครับ
อืมอร่อย
ไข่ จะกินกันตอนนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเก็บไว้ครับ เขาอยาก
อ๋อ
ไปค่ะ ไข่เจียวค่ะครู
นะครู
ไหนดูหน้าตาดิ อ๋อ มีโบโลญญาด้วย
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
จะกินก่อนไหม จะกินเลยป่ะเนี่ยถ้ากินเลยกินก่อนเลยมา
ได้เลยไหมหรือว่า
เราขอกินแบบเปล่าๆก่อน
ราดอะไรราดช็อกโกแลต
จะละ
ครับครูเคยกินไหมครับ
ไม่เคยครับไม่กินด้วย เอางั้นถ้ากินกินก่อนเลย เพราะว่าถ้ามันไม่ร้อนแล้วมันไม่อร่อยหรอก มันต้องกินในช่วงนี้เลย
กระซวกอย่างรวดเร็ว
เอามาเนสเป็นไงตีความเพลงทะลุยัง
ก็
หืม ทะลุยัง
พอมาฟังดนตรีรวมอะค่ะครู กลายเป็นว่า มัน ไม่ได้เศร้าจนแบบ
ข้างล่างอร่อยไหม
เอาเนื้อหามาก่อนอย่าไปงงกับซาว เอาเนื้อหามาก่อน
แต่ ที่เนยเข้าใจอะค่ะที่คุยกับครู acting เขาก็บอก
ลองดูไหม
คือที่เนยเข้าใจตอนแรกก็เป็นคนที่
ไม่เคยกินเหรอ
ไม่ไม่ต้องราดทั้งหมดนะราด
มีความรักมาแล้ว
ถูก
แค่เท่าที่กิน
หลายครั้งแล้วก็ ผิดหวังทุกครั้งที่มีความรัก
อืม
แล้วเขาก็ยังแต่เขาก็ยังไม่หยุดที่จะหาความรักเขาก็ยังอยากจะได้คนที่จริงใจกับเขา
อืม ถวิลหาโหยหา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังยังแอบมีความหวังอยู่ว่าจะมีไหมใครหนา
ใช่ค่ะที่แบบ
มาปลอบใจผูกรักเอาไว้ไม่หลุดเลือน
โอ้ยแข็งมาก
ใช่ค่ะ
รักตอบเสมือนกูชิดเป็นเพื่อน ชุบใจ
ทุกใจ
ชุบใจกลับให้มีชีวิตชีวามีความสุขกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่ยากจริงๆแล้วก็ไม่ยากหรอก
ใช่นิดเดียววะ
มันไม่ยากตรงเมโลดี้มากกว่า
ไม่มีใครกินอ่ะ อืม อร่อย
พี่บายกินอะไรก็อร่อยหมดแหละ
เคยเมื่อก่อนเคยกินเงี้ยแบบไข่เขาแบบ
เหมือนโรตีเลย
โรตีครับแล้วก็ราดผง
ต้องลาดเหรอ
ไม่พี่ไม่ราดมันเค็มๆ
โกโก้กินแล้วไข่ครับ
อร่อยนะ
ดีแล้ว
เหมือนโรตีเลย
โรตีมีโบโลญญาด้วยโบโลน่าด้วย
ใส่นมไง มันแข็งอะ
หืมโซ่ทำอร่อยอ่ะ
โซ่มันก็มีฝีมืออยู่
ใช่มากจริงๆนี่จะบอกว่า เดี๋ยวนะจะติดต่อแบบว่าเอา เอาอะไรนะ น้ำสลัดคุณแม่เนี่ยไปติดยี่ห้อขาย
อร่อยมากเห็นไหมล่ะ
อร่อยมากเลยฉันไม่ต้องใส่สลัดเลยนะฉันเอาไปจิ้มอย่างอื่นกินสุด
เห็น
โอ้ยจิ้มได้ทุก
ฤทธิ์
ไหม
สิ่งอย่างค่ะ
ไส้กงไส้กรอกทุกสิ่งขนมข
ต้อง สิ่งอย่างอร่อยมาก